Aheye เป็นคนเป็นเด็ก ที่ เก่งเออเก่งมากเป็นเด็กที่โตแล้วอะแล้วก็เก่งเอาตัวรอดได้ เป็นคนที่น่ารัก มากๆด้วยแล้วก็ จะเป็นคนที่แบบขี้อ้อนมากๆไอก็เลยแบบว่าเออ นั่นแหละแล้วก็ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆสามารถแก้สถานการณ์ได้ดีสมมติว่าเจอปัญหากลางคันน้องก็จะสามารถ พลิกแล้วก็ใช้คำพูดที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ใช่ นั่นแหละ
รีวิวพี่แฮนน่า พี่แฮนน่าเป็นคนที่สูงที่สุดในวง เป็นคนลาว แล้วก็ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นเสียงหัวเราะ เป็นแบบว่า เป็นคนที่คิดคอนเทนต์อะไรต่างๆ เพื่อสานสัมพันธ์คนในวงของเรา อย่างเช่น แบบว่า ชวนเล่นเกม werewolf อะไรเงี้ย จะเป็นผู้นำในด้านการเล่นเกมอย่างนี้ คือเขาจะเป็นคนที่รักการสื่อสารมากๆ เวลาสมมุติว่าแบบนั่งกินข้าวกันอยู่ นั่งรวมวงกันอยู่อะไรเงี้ย ถ้า มีใครเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบงอน ค่ะ เขาก็จะแบบ เหมือนพยายามแบบโอ๊ยวางโทรศัพท์มานั่งคุยกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นค่ะ ครับผม